ส่วนอันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจจริงๆคุณแม่อายุ 19 มีลูกอายุ 2 ขวบนะคะปรากฏว่าลูกอายุ 2 ขวบเนี่ยเสียชีวิตโดยที่คุณแม่เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือไม่คนใดก็คนหนึ่งหรือทั้งคู่ก็คือพ่อเลี้ยง ของเด็กกับพี่เลี้ยงของเด็กนะคะเนื่องจากว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะพ่อเลี้ยงเนี่ยไปงานเลี้ยงเมากลับมาเจอเด็กเนี่ยอุจจาระราดอาเจียนแล้วก็เลยเอาสายยางฟาดเด็กเข้าไปเด็กอายุ 2 ขวบนะคุณผู้ชมคะแล้วมีรอยฟกช้ำตามลำตัวแล้วหลังจากนั้นเด็กก็สลบไปจนกระทั่งรีบพาส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ที่เสียชีวิตเนี่ยคือน้องโฟกัสอายุ2 ขวบ 2 เดือนเท่านั้นเอง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยบอกว่านายฤทธิพรอายุ 21 ปีผู้เป็นพ่อเลี้ยงพร้อมกับย่าเลี้ยงคือนางสาวจุฑาพรอายุ 44 ปีขี่มอเตอร์ไซค์พาน้องโฟกัสมาที่โรงพยาบาลในสภาพที่หมดสติไม่รู้สึกตัวหมอต้องช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ว่าก็ไม่เป็นผลนะคะน้องก็จากไปตรวจสอบตามร่างกายมีร่องรอยการเขียวช้ำมีบาดแผลฟกช้ำหลายแห่งผลการชันสูตรเบื้องต้นมีเลือดไหลออกในช่องท้องแล้วก็ตับฉีกเจ้าหน้าที่ตำรวจรีบเข้ามาตรวจสอบนะคะแล้วก็ไปที่ห้องเช่าที่เป็นห้องที่เด็กอาศัยอยู่ที่ตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงเป็นห้องเช่าไม้ชั้นเดียวในห้องนี้โดยปกติเขาอยู่กัน4คนคือ 1พ่อเลี้ยงที่ชื่อฤทธิพรแม่เด็กที่ชื่อแพรวาอายุ 19น้องโฟกัส2 ขวบ 2 เดือนที่เสียชีวิตแล้วก็นายวีรยุทธ์อายุ 16 ปีที่เป็นพี่เลี้ยงที่คอยดูแลน้องอยู่ด้วยกัน4คนในห้องนี้ตามคำให้การของแม่เด็กเนี่ยบอกว่า 16 ธันวาคมที่ผ่านมาประมาณทุ่มหนึ่งพ่อเลี้ยงเนี่ยออกจากห้องไปกินเลี้ยงที่ทำงาน ตัวแม่เองก็ออกไปทำงานร้านสะดวกซื้อก็เหลือแต่นายนิกที่เป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลน้องโฟกัสอยู่ปรากฏ3 ทุ่มเนี่ยย่าเลี้ยงได้ยินเสียงนิกดุน้องโฟกัสลักษณะขู่จะตีย่าเลี้ยงก็เลยเดินไปห้ามแล้วก็อุ้มน้องไปที่บ้านย่าซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะห้องห่างกันแค่50 เมตรเท่านั้นเองอาบน้ำแต่งตัวสักพักหนึ่งนายนิกพี่เลี้ยงก็เอาน้องกลับไปตีหนึ่งกว่าพ่อเลี้ยงกลับมาจากงานเลี้ยงเมามาแล้วก็อย่างที่บอกนะคะเห็นน้องอาเจียนอุจจาระก็เลยเอาสายยางตีแล้วก็เตะจนน้องตัวงอปวดท้องแล้วประมาณตีหนึ่งครึ่งพี่เลี้ยงลุกไปดูเห็นว่าน้องหมดสติก็เลยรีบไปเรียกผู้ใหญ่ให้พาไปส่งโรงพยาบาลผู้ใหญ่ก็คือย่าเลี้ยงแล้วก็พ่อเลี้ยงเนี่ยนะคะแล้วหลังจากนั้นน้องก็เสียชีวิต ซึ่งนายฤทธิพรพ่อเลี้ยงเนี่ยถูกสอบปากคำนะเขายอมรับว่าเขาตีน้องโฟกัสจริงแต่เขาซัดทอดด้วยว่าในนิกพี่เลี้ยงน่ะเกี่ยวข้องด้วยนะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขยายผลต่อแน่นอนไม่ต้องห่วงฟังเสียงพ่อเลี้ยงหลังจากโดนจับแล้วก็ตำรวจสอบสวนแล้วนะคะ
เราสงสัยประเด็นตรงไหน
สงสัยตรงนี้ว่าตอนไปนอนครับ
ตอนที่พาลูกสาวเราไปนอน
ใช่ครับเพราะ
แล้วก็ได้ยินเสียงอะไร
ได้ยินเสียงว่าหิวน้ำบอกนิกนิกก็ไม่ลุกขึ้นมานั่นเพราะตอนนั้นผมก็เมาผมเพิ่งกลับมากินงานเลี้ยง
เออ เออ
ผมก็จะนอนแล้วเพราะตอน8 โมงก็ไม่รับมัน
เออได้ยินเสียงโคม
ใช่และ
เหมือนเสียงอะไรเสียงที่ดังขึ้นอ่ะ
หรือเสียงกระแทกอะครับ
เหมือนเสียงกระแทก แทกพื้นอ่ะนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราคิดอะไรคิดว่าเออนิกเนี่ยทุ่มลูกเราใช่ไหม
ใช่ครับแล้วผมก็เดินไปได้ไม่กี่ก้าวเองไอ้นิกบอกว่า ไอ้น้องกัดอ้วกครับ เห็นไหมเพราะว่าผมมา5 ทุ่ม
อืม
ลูกอ้วกผมก็เช็ดอ้วกแล้ว
ซึ่งทางย่าเลี้ยงอายุ 44 ปีนางสาวจุฑาพรเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังตามที่รายงานไปเมื่อสักครู่เลยคือได้ยินเสียงเด็กร้องนิกบอกจะตีย่าก็เลยอุ้มไปนะคะแล้วตอนหลังเนี่ยก็มาเกิดเหตุการณ์อาการแย่ลงตอนประมาณเกือบตี
ครับ
2ให้ช่วยพาไปโรงพยาบาลแต่ว่าย่าเลี้ยงก็ยืนยันนะลูกชายไม่ได้เป็นคนตีน้องโฟกัสจนเสียชีวิตเชื่อว่าคนที่ทำน่าจะเป็นในนิกพี่เลี้ยงนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องสอบสวนกันต่อนะเขาบอกว่ามีภาพกล้องวงจรปิดช่วงตี 2เป็นภาพตอนที่พ่อเลี้ยงขี่มอเตอร์ไซค์พาน้องโฟกัสไปโรงพยาบาลพร้อมกับย่าแล้วก็ตอนสักประมาณตี 2:19ก็กลับมาเอาเอกสารต่างๆเพื่อจะย้อนกลับไปโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นย่าเลี้ยงจะใช้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ยืนยันหลักฐานให้ลูกชายว่าลูกชายเขาไม่ได้เมาถ้าเมาจะขี่รถไปกลับบ้านโรงพยาบาลโรงพยาบาลมาบ้านแบบนี้ได้ยังไงส่วนในนิกพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะที่ถูกซัดทอดมาโดยคุณย่าเนี่ยนะบอกว่าเอาเลี้ยงน้องมา2 เดือนแล้วอยู่กินกันที่บ้านเนี่ยพอรู้จักทั้งพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่ของเด็กเนื่องจากว่าตอนที่พ่อเลี้ยงกลับมาจากงานเลี้ยงเนี่ยวันนั้นเนี่ยน้องโฟกัสเนี่ยอึใส่ พ่อเลี้ยงด้วยความโมโหพ่อเลี้ยงก็อุ้มเข้าห้องน้ำไปล้างเนื้อล้างตัวแล้วเอาสายยางตีน้องแต่นี่ไม่ใช่การตีครั้งแรกอันนี้แฉกลับเลยนะคะโดยบอกว่าก่อนหน้านี้พ่อเลี้ยงก็ตีน้องโฟกัสบ่อยตีเป็นประจำเอาแล้วตัวเองตีไหมในนิกคนนี้เขาบอกเขาก็ตีบ้างแต่เขาตีด้วยมือเปล่าครั้งนี้ที่น้องถึงตายเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงเป็นคนทำเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง ส่วนชาวบ้านในละแวกเนี่ยเชื่อว่าในนิกพี่เลี้ยงน่าจะเป็นคนทำทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องโฟกัสกลัวนิกมากรวมไปถึงร่องรอยตามร่างกายที่เห็นเนี่ยน้องโฟกัสก็เคยบอกว่าถูกพี่เลี้ยงตี วันเกิดเหตุชาวบ้านได้ยินเสียงทุบอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครทำแล้วก็มารู้อีกทีคือน้องถูกทำร้ายจนบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะคะ ซึ่งเรื่องนี้แม่เด็กนางสาวแพรวา อายุก็ไม่เท่าไหร่นะอายุ 19 เท่านั้นเองนะคะก็บอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วให้ดำเนินคดีกับทั้งสองคนนั่นแหละทั้งพี่เลี้ยงแล้วก็พ่อเลี้ยงเนี่ยแหละอยากให้ตำรวจตรวจสอบเรื่องนี้ให้แน่ชัดว่าใครเป็นคนทำกับลูกของเธอกันแน่นะคะ
ครับ
ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมจากทางแม่เด็กก็คือพ่อเลี้ยงเนี่ยก่อนหน้านี้อาทิตย์ก่อนเนี่ยไม่พอใจที่น้องโฟกัสไม่ยอมหย่านมยังกินนมแม่อยู่ทุกครั้งพอร้องกินนมเนี่ยก็จะทะเลาะกันจนถึงขั้นทำร้ายร่างกายแม่เด็กก็มี ตอนนี้ก็เลยไม่มั่นใจว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำให้ลูกเธอตายนะคะแต่ยืนยันว่าไม่ใครสักใครก็คนหนึ่งอ่ะไม่พ่อเลี้ยงกับพี่เลี้ยงเนี่ยแหละ ต้องเป็นคนทำลูกของเธอหรืออาจจะทั้งคู่ก็ได้
อืม
ค่ะ ค่ะ
สลดมากนะครับ
ใช่ หลายคนฟังแล้วก็ในคอมเมนต์เนี่ยมีแต่ แสดงความคิดเห็นมาทั้งนั้นเลยนะคะว่าน้องน่าจะทรมานเนาะถึงยังไงก็แล้วแต่ถ้าน้องรอดมาได้ก็คงจะต้องทรมานเพราะว่า ไม่พร้อมในการเลี้ยงทั้งหมดในครอบครัวนะคะเห็นใจ
ครับ